ธรรมเป็นเครื่องอยู่ของพระอริยเจ้า ภิกขุทั้งหลาย การอยู่แบบพระอริยเจ้า ซึ่งพระอริยเจ้าทั้งหลายได้อยู่มาแล้วก็ดี กำลังอยู่ในบัดนี้ก็ดี จักอยู่ต่อไปก็ดี มีเครื่องอยู่10ประการเหล่านี้10ประการอะไรบ้างเล่า10ประการคือ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ละองค์ห้าได้ขาด ประกอบพร้อมด้วยองค์หก มีอารักขาอย่างเดียว มีพนักพิงสี่ด้าน เป็นผู้ถอนความเห็นว่าจริงดิ่งไปคนละทางขึ้นเสียแล้ว เป็นผู้ละการแสวงหาสิ้นเชิงแล้ว เป็นผู้มีความดำริอันไม่ขุ่นมัว เป็นผู้มีกายสังขารอันสงบรำงับแล้ว เป็นผู้มีจิตหลุดพ้นด้วยดี เป็นผู้มีปัญญาในความหลุดพ้นด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ละองค์ห้าได้ขาดเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ละกามฉันทะ ละพยาบาท ละถีนมิทธะ ละอุทธัจจกุกุจจะ และละวิจิกิจฉาได้แล้ว ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ละองค์ห้าได้ขาด ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยองค์หกเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ได้เห็นรูปด้วยตา ได้ฟังเสียงด้วยหู ได้ดมกลิ่นด้วยจมูก ได้ลิ้มรสด้วยลิ้น ได้สัมผัสโผฏฐัพพะด้วยกาย และได้รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว ก็เป็นผู้ไม่ดีใจ ไม่เสียใจ มีอุเบกขา มีสติ มีสัมปชัญญะอยู่ได้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้ ชื่อว่าเป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยองค์หก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้มีอารักขาอย่างเดียวเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ประกอบการรักษาจิตด้วยสติ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้ชื่อว่ามีอารักขาอย่างเดียว ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้มีพนักพิงสี่ด้านเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้พิจารณาแล้วเสพของสิ่งหนึ่ง พิจารณาแล้วอดกลั้นของสิ่งหนึ่ง พิจารณาแล้วเว้นขาดของสิ่งหนึ่ง พิจารณาแล้วบรรเทาของสิ่งหนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีพนักพิงสี่ด้าน ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ถอนความเห็นว่าจริงดิ่งไปคนละทางขึ้นเสียแล้วเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ถอนสละคายปล่อยละทิ้งเสียแล้ว ซึ่งความเห็นว่าจริงดิ่งไปคนละทางมากอย่างของสมณพราหมณ์มากผู้ด้วยกันที่มีความเห็นว่า โลกเที่ยงบ้างโลกไม่เที่ยงบ้าง โลกมีที่สุดบ้างโลกไม่มีที่สุดบ้าง ชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นบ้าง ชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นบ้าง ตถาคตภายหลังแต่การตายย่อมมีอีกบ้าง ตถาคตภายหลังแต่การตายย่อมไม่มีอีกบ้าง ตถาคตภายหลังแต่การตายย่อมมีอีกก็มีไม่มีอีกก็มีบ้าง ตถาคตภายหลังแต่การตายย่อมมีอีกก็หามิได้ไม่มีอีกก็หามิได้บ้าง ภิกขุทั้งหลายภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ถอนความเห็นว่าจริงดิ่งไปคนละทางขึ้นเสียแล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้ละการแสวงหาสิ้นเชิงแล้วเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ละการแสวงหากามแล้ว เป็นผู้ละการแสวงหาภพแล้ว และการแสวงหาพรหมจรรย์ของเธอนั้นก็ระงับไปแล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ละการแสวงหาสิ้นเชิงแล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้มีความดำริไม่ขุ่นมัวเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ละความดำริในทางกามเสียแล้ว เป็นผู้ละความดำริในทางพยาบาทเสียแล้ว และเป็นผู้ละความดำริในทางเบียดเบียนเสียแล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีความดำริไม่ขุ่นมัว ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้มีกายสังขารอันสงบรำงับแล้วเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เพราะละสุขเสียได้เพราะละทุกข์เสียได้ และเพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน จึงบรรลุฌานที่สี่อันไม่มีทุกข์และสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีกายสังขารอันสงบรำงับแล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้มีจิตหลุดพ้นด้วยดีเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วจากราคะ จากโทสะจากโมหะ ภิกขุทั้งหลายภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีจิตหลุดพ้นด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้มีปัญญาในความหลุดพ้นด้วยดีเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดว่าเราละราคะโทสะโมหะเสียแล้ว ถอนขึ้นได้กระทั่งราก ทำให้เหมือนตาลยอดเน่า ไม่ให้มีไม่ให้เกิดได้อีกต่อไป ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญาในความหลุดพ้นด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย ในกาลยืดยาวฝ่ายอดีต พระอริยเจ้าเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ได้เป็นอยู่แล้วอย่างพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าทั้งหมดเหล่านั้น ก็ได้เป็นอยู่แล้วในการอยู่อย่างพระอริยเจ้า10ประการนี้เหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย ในกาลยืดยาวฝ่ายอนาคต พระอริยเจ้าเหล่าใดเหล่าหนึ่งจักเป็นอยู่อย่างพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าทั้งหมดนั้น ก็จักเป็นอยู่ในการอยู่อย่างพระอริยเจ้า10ประการนี้เหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย ในกาลบัดนี้ พระอริยเจ้าเหล่าใดเหล่าหนึ่งกำลังเป็นอยู่อย่างพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าทั้งหมดเหล่านั้น ก็กำลังเป็นอยู่ในการอยู่อย่างพระอริยเจ้า10ประการนี้เหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย การอยู่แบบพระอริยเจ้า ซึ่งพระอริยเจ้าทั้งหลายได้อยู่มาแล้วก็ดี กำลังอยู่ในบัดนี้ก็ดี จักอยู่ต่อไปก็ดี มีเครื่องอยู่10ประการเหล่านี้แล